สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขาคิดจะทำอะไรเพื่อคุณ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ตอนนี้เดี๋ยวผู้อ่านเริ่มเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ ตามรายละเอียดในช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะ รอบนี้ครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะรับดูดวงได้ครั้งละไม่กี่คนอะประมาณวันหนึ่งประมาณ สองสาม คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้รับทุกวันด้วยนะคะเอ่อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือขออนุญาตรับแค่ลูกดวงที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ผู้หญิงทอมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเพศหญิงอะได้หมดเลยนะอ่ะด้วยเหตุผลส่วนตัวบางประการนะคะ ซึ่งได้อธิบายไปก่อนหน้านั้นแล้วในในคลิปก่อนว่าทำไมถึงไม่รับลูกดวงผู้ชาย เพราะว่ามีบางคนที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดอะเราก็ไม่รู้ว่าใครมาดีใครมาร้ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาต protect ตัวเองก่อนแล้วกัน protect เอ่อ protect ตัวเอง protect ความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะ ไม่อยากจะรู้สึกแย่ ไม่อยากรู้สึก fail เพราะฉะนั้นขออนุญาตแล้วกัน ต้องขออภัยเอ่อลูกดวงที่เป็นผู้ชายหลายๆคนจริงๆอะเมื่อก่อนก็ก็มีลูกดวงหลายคนที่เป็นผู้ชายแล้วก็น่ารักมากนะคะ นิสัยดีสุภาพ คือคุยดีเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีบางคนอะมีบางคนที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบแพนิคไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยจริงๆนะ โอเค มาเข้าเรื่องกันนะคะ เขาคิดจะทำอะไรเพื่อคุณ ว้าว คนคนนี้เขาคิดจะทำให้คุณมีความสุข เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากให้คุณ เขาอยากให้คุณกับเขาอ่ะ สามารถเป็นได้ทั้งคนรักแล้วก็เป็นเพื่อน คือคบหากันแบบสบายใจทั้งสองฝ่าย แล้วถ้าคุณมีปัญหาอะไรอ่ะ เขาพร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะช่วยเหลือ เขาอยากดูแลคุณ อยากเทคแคร์คุณ อยากปกป้อง อยาก อยากทำให้คุณมีความสุข เออ และคนคนนี้เขาจะ ค่อนข้างที่จะเป็นเป็นคน เอาใจใส่อะ จะดูแลแบบ คนรักที่ จะเรียกว่าโรแมนติกก็ก็ได้นะก็ค่อนข้างโรแมนติกอยู่เหมือนกันนะคะแต่อาจจะแบบไม่ได้ หวือหวาอะไรมากมายนักแต่ก็มีความโรแมนติกอยู่ในตัวคือไม่ได้นิ่งไม่ได้ทื่อ ไม่ได้แบบว่า เอ่อเย็นชาอะไรอย่างนี้นะจะเป็นคนรักหรือเป็นแฟนในสายที่ ออกแนวอบอุ่น ออกแนวน่ารัก อยู่ด้วยแล้วเราได้ยิ้มอ่ะอยู่ด้วยแล้วมีความสบายใจออกแนวเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเออ เขาจะทำตัวแบบนั้นให้กับคุณจะเป็นคนรักในรูปแบบนั้นให้กับคุณและก็จะเป็นเพื่อนให้คุณด้วย คือเขาสามารถที่จะ เอ่อจะพยายามนะคะคือตัวเขาอ่ะอาจจะเข้ากับเพื่อนของคุณได้อยู่แล้วด้วยหรือเปล่า คือ ถ้าคุณอยากไป พาเขาไปเจอเพื่อนฝูงเขาก็จะพยายามปรับตัวเข้ากับ เพื่อนของคุณเข้ากับสังคมของคุณให้ได้ด้วย อืมเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจ เพื่อให้เขากับคุณไม่มีปัญหา คือถ้าสมมุติว่า เขาเข้ากับเพื่อนคุณไม่ได้เข้ากับสังคมคุณไม่ได้หนึ่งเลยก็คือคุณจะรู้สึกไม่สบายใจ สองเลยก็คือมันก็จะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตด้วยถ้าเกิดเพื่อนเขาเกิดไม่ชอบไม่ชอบเอ่อถ้าเกิดเพื่อนคุณเกิดไม่ชอบเขาหรือว่า พ่อแม่ครอบครัวของคุณเกิดไม่ชอบเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นะมันมันก็จะกลายเป็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยาก อยากจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับสังคมของคุณ อืมให้ให้ได้เท่าที่เท่าที่ทำได้คือเท่าที่ทำได้หมายความว่ามันต้องไม่ ไม่ไปเปลี่ยนตัวเขามากจนเกินไปไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดไม่ใช่ว่าตัวเขาเป็นแบบนึงแต่เขาพยายามทำตัวอีกแบบนึงเพื่อให้เข้ากับสังคมของคุณซึ่งมันไม่เป็นตัวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำได้แค่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆแล้วตัวเขาก็จะรู้สึกอึดอัดเอง แต่คนคนนี้เขาจะทำแบบว่า เขาจะปรับตัวให้เข้ากับสังคมของคุณเท่าเท่าที่เขา ทำได้เท่าที่เขายังเป็นตัวเขาอยู่และรู้สึกไม่อึดอัดอ่ะประมาณเนี้ยนะคะ โอ้ คนนี้เป็นสาย support นะ คือออกแนวแบบ ใจดี อบอ้อมอารี อบอุ่น อ่อนโยน เป็นสาย support เป็นสายที่แบบคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณอะแล้วเขาอยากดูแลคุณจริงๆนะ เท่าที่ดูไพ่คือเรามีความรู้สึกว่าคนเนี้ยอยากดูแลอยากทำให้คุณสุขสบายทั้งกายและใจ ถ้ามีปัญหาอะไรคนคนนี้พร้อมที่จะลุยเพื่อคุณ พร้อมที่จะแก้ปัญหาให้กับคุณ อืม ถ้าเขาทำได้เขาทำเลย เขาทำแน่นอน ถ้าเขาทำไม่ได้ เขาจะเป็นคนที่แบบคอยรับฟัง อย่างน้อยๆให้คุณได้ระบายอะ อย่างน้อยๆให้คุณได้พูดอะไรออกมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องเก็บกดเอาไว้คนเดียว แล้วเขาก็จะเป็นคนที่คอย เอ่อ คอยตักเตือนคุณด้วย ถ้า ถ้าคุณทำอะไรที่มันแบบ มันมากเกินไปหรือมันน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนคอย คอยถ่วง ถ่วงดุลคุณให้คุณอยู่ใน ในจุดที่แบบมัน balance อืม ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าถ้าคุณ เอ่อ ซีเรียสมากเกินไป คุณจริงจังกับชีวิตหรือจริงจังกับการทำงานมากเกินไปจนเครียดจนซีเรียสอะไรเงี้ย เขาจะดึงคุณ จะดึงคุณมาให้แบบว่า เฮ้ย เธอปรับหน่อย อย่าตึงเกินไป เขาจะทำให้คุณแบบว่าผ่อนคลาย ผ่อนคลายลงอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณรู้สึกแบบว่า เออ เบาขึ้น สบายขึ้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณหลุดโลก คุณเล่นมากเกินไป คุณไม่สนใจชีวิตเลย เขาก็จะดึงคุณกลับมาอีก เขาก็จะดึงคุณเอาไว้ให้แบบว่า เธอ เธอต้องจริงจังกับชีวิตบ้าง เธอต้องแบบมีโฟกัสชีวิตตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย อย่าปล่อยจอยมากจนเกินไป มันจะไม่ดีนะ อย่างนั้นอย่างนี้ คือเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นกระจกส่องให้คุณเห็นตัวตน คนอื่นอาจจะไม่กล้าบอกคุณ ว่าคุณเป็นอย่างนั้น ว่าคุณเป็นอย่างนี้ คุณมีข้อเสียอะไรยังไง แต่คนคนเนี้ย เขาจะกล้าบอก เขาจะกล้าพูด หรือ มันอาจจะเป็นแบบว่า คืออาจจะไม่ได้พูดตรงๆ แต่อาจจะแบบค่อยๆปรับคุณ ค่อยๆบอกคุณ ด้วยความเป็นห่วง ด้วยความหวังดี ด้วยความที่แบบว่าอยากให้คุณมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่ดี เป็น เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เรามองเห็นความหวังดีจากคนคนนี้ ค่อนข้างเยอะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำเพื่อคุณนะคะ มัน มันเป็นความหวังดีล้วนๆเลยอะ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่อยากให้คนที่เขารักอะ มีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ สุขสมบูรณ์อะ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ